สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆเที่ยวชมดูบรรยากาศที่กทมนะคะ
เออ
บรรยากาศที่กทม
ไม่ได้
วันนี้แดดดี ท้องฟ้าสดใส
กลับรถอย่างนี้เปล่าวะ
ยังไม่ถึงครับผม
ยังไม่ถึงเนาะก็กลับได้
ใช่ ตรงนี้ยังไม่ถึงครับผม ยังไม่ถึงที่
ซอย
ยังไม่ถึงครับผม
ปั๊มนี่เปล่า ผ่านปั๊มมา
บรรยากาศกทม เลยปั๊มนี้ไปก็มีทางยูเทิร์น
ไหนปั๊ม
นี่ไง ไม่ใช่ไปปั๊มอ๋อไม่ถึง ยังไม่ถึงปั๊มนี่หว่ามองเห็นเป็นปั๊มเฉยเลย
ต้องมีปั๊มก่อน
เนี่ยปั๊ม
ปั๊มยางเนี่ยเหรอ
เลยปั๊มนี้ไปแหละ
ใช่ป่ะ
รู้สึกว่าเลยปั๊มนี้ไปใช่ น่าจะใช่แล้ว มันก็จะมียูเทิร์นกลับมา ก็จะมียูเทิร์นกลับมา
ใช่ปั๊มนี้เหรอ
ถ้าไม่ใช่ปั๊มนี้ก็มีอีกปั๊มหนึ่งอะแหละ ต้องยูเทิร์นกลับมา
ปตท
ปั๊มนี้
ปั๊มนี้ใช่
เออ ปั๊มเนี่ยต้องเลี้ยวกลับมาโน่นนะที่ยูเทิร์น เลี้ยวยูเทิร์นไปที่โรงแรมนะคะ
เริ่มยากเลยนะ
โอ้ รถติดจังเลย
รถเยอะมากเลย
รถติดจังเลย
ตรงนี้เลี้ยวยาก
ติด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  มันไม่มีไฟแดงอะเนาะ
เลี้ยวยากตรงเนี้ย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ขอจบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ